ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจเฟซบุ๊กเอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ มาชมกันต่อครับผม ข้าวนาปรังของยายนะครับ มาดูว่าแปลงนี้จะได้เต็มอุ้มหรือเปล่าหรือว่าจะได้อุ้มขวานะครับ มาแล้วนะครับ น้ำแห้งนะครับแปลงนี้ไม่มีน้ำนะครับมีแค่แปลงแรกนะครับที่มีน้ำหน่อยๆนะครับ ข้าวบางๆเนาะก็ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ หนายังไงล่ะหนาข้างหนึ่งบางข้างหนึ่งนะครับเพราะว่า ข้างที่เขาดันนะครับข้างที่สูงเนาะเขาก็จะดันออกนะครับดัน ไปถมที่เตี้ยนะครับก็ ปุ๋ยมันก็จะไปรวมที่เตี้ยนะครับ ทำให้ข้าวมันสูงนี่พูดไปแล้วก็กลับกันนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งงงนะครับ แต่ว่าคนพูดนี่งงไปแล้ว มาดูกันต่อครับผมข้าวของยายนะครับ3 ไร่นะครับ3 ไร่แล้วก็3ล็อกด้วยนะครับ2 ไร่ของน้าเมื่อกี้ก็ได้ไปอุ้มกว่าๆนะครับ2 ไร่ นี่ครับเม็ดข้าวโอ้โห นี่ถ้าไม่ติดดันนะครับไม่ติดว่าดันออกทำ ปราบที่นะครับ ข้าวก็จะดีกว่านี้หน่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็ดันเอามาทำโซนนะครับด้วยนะครับแล้วก็ดันปราบด้วยนะ ปุ๋ยมันก็มารวมกัน ตรงที่ถูกดันเนาะมันก็ ถูกดันออกไปหมดนะครับ แต่ก่อนหน้านี้จะทำเป็นล็อกเล็กๆนะครับ ช่วงแรกๆเนาะช่วง ยังไม่ได้ ปรับหน้าดินนะครับก็จะเป็นล็อกเล็กๆนะครับ3 ไร่นี่รู้สึกว่าจะมีโอ้ เยอะมากนะครับเยอะล็อกมากเพราะว่าต้องทำกักน้ำนะครับพื้นที่มัน เป็นพื้นที่ลาดชันนะครับ ก็ไม่ทำถ้าไม่ทำดักน้ำเอาไว้ก็น้ำจะพังนะครับ แรงใหญ่นะน้ำมันก็จะดันพังคนาหมดนะครับ นี่ก็เลยทำแบบคะนาใหญ่ๆนะครับนี่เลย คะนาใหญ่ๆเพื่อดักน้ำนะครับก็ ดีกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ แถวนี้เหมือนกันแหละเกือบทุกนานะครับก็ต้องทำอย่างนี้นะครับไม่เหมือนแถวภาคกลางนะครับภาคกลางคือ50ไร่100ไร่คือนาบิงเดียวแปลงเดียวนะครับ ตัวนั้นคืออยากได้น้ำก็สูบน้ำเข้าเนาะแต่แถวนี้ไม่ใช่นะครับผมก็ต้องรอน้ำจากเขื่อนนะครับ น้ำจากเขื่อนเขาเปิดมาเราก็ต้องเปิดขังเอาไว้นะครับ ถ้าขังไม่ดีน้ำหมดก็คือหมดเลยนะครับ น้ำปล่อยมาสัก 4-5 วันอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าพังแล้ว เราไม่รู้หรือว่าเราไม่ได้มาดูนะครับเราก็ต้องรอน้ำอีก ครั้งหนึ่งนะครับอีกงวดหลังเนาะ ก็จะทำให้ข้าวนี่ถ้าไม่ได้น้ำนะครับก็จะ ไม่สวยนะครับจะขึ้นช้าเนาะ จะสังเกตนะครับว่าใครได้น้ำก่อนก็จะสวยก่อนนะครับ นี่ก็ประมาณ 2-3 เจ้านะครับจาก คลองน้ำมานะครับประมาณ 2-3 เจ้านะครับ หนึ่งรอบผ่านไปนะครับผม เห็นข้าวแล้วนะครับนี่เลยนะ มองไปข้าวเต็ม ช่องสังเกตแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะได้อุ้มกว่าๆนะครับแปลงนี้เนาะ คิดว่านะครับกะด้วยสายตา ประมาณพื้นที่ประมาณ1 ไร่นะครับคิดว่าน่าจะได้อุ้มกว่าๆเราต้องมาดูกันอีกทีนะครับอุ้มหนึ่งก็ช่างบอกว่า ประมาณ800กว่ากิโลนะครับผมแต่ไม่เกิน1 ตันนะครับ อุ้มได้อยู่ประมาณนั้นนะครับ ประมาณ800กิโลขึ้นนะครับแต่ไม่เกิน1 ตันนะครับ ถ้าชัยนาทก็จะได้เยอะหน่อยเพราะว่าข้าวมีน้ำหนักนะครับชัยนาท นู่นครับก็จะไกลๆหน่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ฟ้าฝนนะครับก็จะแปลกประหลาดหน่อยๆนะครับผมอยู่ดีๆน้ำท่วมเดือน4 เดือน 5นะครับเป็นไปได้นะครับ น้ำท่วมทุ่งนาเดือน4 เดือน 5 <laughs> ปีนั้นก็แบบนี้แหละครับข้าวกำลังจะได้เกี่ยวนะครับเอ้ยไม่ใช่ข้าวมันกำลังจะได้ถอนนะครับน้ำท่วมมาเป็นเดือนนะครับ ประมาณนี้แหละตอนนั้นประมาณ สิ้นพฤษภานะครับตอนนั้นอ่ะเดือน5นะเกือบสิ้นนะครับ น้ำท่วมเลยนะ ต้องใช้กระบะปูนนะครับ ไอ้กระมังใหญ่ๆนะครับกระบะผสมปูนนะครับนั่นแหละ เอามาถอนมันใส่นะครับแล้วก็เข็นมาที่ทางเนาะ ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะโอ้โหใครทำเยอะนะครับแต่ว่า ราคาคือได้นะครับราคาได้แน่นะครับแต่ว่าไม่ได้เท่าราคาปุ๋ยหรอกปุ๋ยนี่ขึ้นดีนะครับ ผมเคยซื้อ กระสอบละ500เนาะก็ขึ้นไป 1,500นะครับ ให้เพื่อนคิดดูนะครับว่ามันไปขนาดไหนนะครับ กำไรที่ได้มาคือไปลงต้องไปจ่ายปุ๋ยนะครับถ้าเป็นนาตัวเองนี่ ก็พอทำนะ สำหรับผมนะครับถ้ามีนาตัวเองก็ อยากทำอยู่เพราะว่าเราสามารถ เอาไว้นานได้นะครับเอาไว้ไม่เชิงว่า นานหรอกแต่ว่ามันยื้อระยะได้ประมาณครึ่งเดือน15วันหรือว่า30วันอย่างนี้นะครับ1เดือนเนาะ แต่เป็นนาคนอื่นมันก็ต้องถอนก่อนนะครับ อย่างเป็นนาตัวเองเนี่ยอย่างของผมปีที่แล้วนะครับ12ไร่เนาะก็น่าจะแตะแสนนะครับแสน กว่าเลยแหละนะครับอย่างของช่างผีนะครับก็ ไร่ละ10,000กว่าบาทนะครับ ขายได้เนาะ แสนกว่าบาทนะครับ10ไร่11ไร่นะครับ ถ้าเป็นนาตัวเองนี่โอ้อย่างปีนี้นะครับผม ยังไงก็ไม่ต่ำกว่า2บาทแน่นอนนะครับส่วนปีที่แล้วถอดหลังนะครับถอดหลังของช่างผีได้2บาท30ตังค์นะครับ2บาท30ตังค์แต่ของผมนี่ได้ บาท80หรือเปล่า นะครับประมาณนั้นแหละบาท80นะ ราคาก็ต่างกันหัวมันก็ต่างกันน้ำหนักก็ต่างกันนะครับทิ้งไว้แค่ เดือนเดียวนะเดือนเดียวหรือว่า15วันนี่คือแบบ พอถึงช่วงนั้นนะครับเขาฝนตกมาบ่อยๆนะครับก็ อาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยเขาจะกินปุ๋ยได้ดีกว่านะครับคือมันจะขยายตอนนั้นคือเร็วมากนะครับคือถ้าเราไม่ได้ไปไร่สัก อาทิตย์หนึ่งแล้วไปดูนะคือแปลกตาเลยแหละนะครับ ทั้งหัวทั้งต้นนะครับมันขยายเร็วมากนะครับมันสำปะหลัง ปีนี้นี่ไม่ มันนี่มีขายน้อยนะครับ ท่วมจริงด้วยนะครับก็ สงสารอยู่นะคนปลูกมันนะถ้าเป็นของผมนะโอ้โห ไปเซ็นปุ๋ยมาอย่างงี้10,000มาลงทุนปลูกมันนะครับ ฟ้าฝนแกล้งอีกนะครับตัวท่วม เน่าทิ้งอย่างนี้ก็โอ้โหถ้าเป็นผมนะ น้ำตาไหลแน่นอนนะครับ หอมจัง หอมฟางข้าวนะครับ ว้าว ก็ชมไปบนไปนะผมอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับข้าวเลยแหละ <laughs> คุยไปอีกเรื่องนะครับ ส่วนเทรลเลอร์ของผมนะครับที่เพื่อนรอดูนะครับ ก็ ที่รื้อเอาไว้น่ะ ยังเสียดายอยู่นะครับ คือแบบรื้อเสร็จแล้วก็ผ่านมาก็คิดจะขึ้นใหม่ทั้งลำนะครับ ทั้งช่วงล่างอะไรขึ้นใหม่หมดนะครับ ก็ดูอย่างนี้ไม่รื้อดีกว่าเนาะก็ ปูแค่พื้นใหม่นะครับ แค่นั้นก็จบแล้วปูพื้นใหม่แล้วก็ใส่ตัวบน อันเดียวนะคืออยู่ได้เลยแหละนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ผมคิดยังไงนะครับ ก็คิดไปคิดมาก็เสียดายอยู่นะครับไม่งั้นก็ใช้งานได้อีกนานนะ ไว้สำหรับขนปุ๋ยคอกขนข้าว อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้อย่างนั้นจะดีกว่า พอทำใหม่มานะครับ เป็นตัวเหล็กทั้งคันแล้วก็ ถ้ามาขนพวกเต็นท์พวก ของแข็งๆนะครับ มันก็จะถลอกสีเราแน่นอนนะครับ เป็นเต็นท์ถลอกแน่นอนครับ ก็คิดว่า ถ้าทำนะจะไม่ เอาไปขนเต็นท์หรอกนะครับ ก็กะว่าทำใหม่ทั้งสองอันแหละ แต่ว่าไอ้ตัวเหล็กก็เอาไว้ ขนของเบาๆนะครับ พวกข้าวเปลือก ฟางอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าของหนักๆก็เอาไว้ใช้ ไม้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ติดว่ากลัวสีถลอกเนาะก็ขนได้นะครับ แต่ถลอกแน่นอนแหละ ถ้าขนหนักๆนะครับ สีภายในแต่ภายนอกก็คงไม่เป็นอะไรนะครับ ก็อยู่ที่ คนร่วมงานของเราแล้วนะครับ เพื่อนๆหรือว่าตัวเราเองนะครับ ทำจอบโดนบ้างอะไรโดนบ้างนะครับ เหล็กมันก็ต้อง สีถลอกนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้นะเพื่อนๆเอา ทำถูกมากยังไงมันก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นไม้เราไปเคลือบไว้เนาะ เคลือบเลกเกอร์ไว้นี่โหทนนะครับ ทนรอยขีดขูดด้วยนะ ถ้าเป็นไม้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กก็ต้องขยันดูแลนะครับ เจ้าของต้องเอาใจใส่นะครับ เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบนี้จะเอาใส่รถเลยนะครับ หนึ่งอุ้มนะครับ ประมาณ800 กิโลนะครับ น่าจะเต็มรถพอดีนะครับ อุ้มหนึ่ง
30ไหม30 กิโลไหม
โอ้จับภาพไกลนะครับ เหลืออยู่ประมาณ รอบครึ่งนะครับผม รถวิ่งกัน3 ครั้งนะ รอบครึ่งนะครับไปกลับแล้วก็ไปอีกรอบหนึ่งก็หมดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ หมดแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้าวนะครับ เสร็จเลยนะหนึ่ง อุ้มหนึ่งก็ พูนเลยนะนี่
ยกเรากระสอบ
ยายเขาไปเห็นเขาจะว่ายังไงนะพร
ฮะ
เขาจะเชื่อไหมว่าข้าวเขาได้เยอะขนาดนี้
เขาไม่เชื่อตั้งแต่นครให้เตรียมกระสอบแล้วนึกว่ารถเกลมัดนะ
<laughs>
พรเป็นคนมาดูเขาไม่เคยมา
นี่นะครับ
เราบอกละหาเป็นเรา
<laughs>
ละหาไปกัน
เต็มพูนเลยแหละแบบนี้นะครับ หนึ่งรถ ต้องวิ่งมา2 รอบนะครับ จะได้อยู่ถ้ารถผมไม่ ซ่อมก็พอขนได้นะครับ เอาไปบ้านในยายยิ้มแก้มปีเลยแหละแบบนี้นะ ยิ้มไม่หุบแน่นอนนะครับเพราะว่ายายเขาไม่ได้มาดูนะครับแล้วก็เขาไม่เชื่อนะครับตอนที่บอกว่าเอากระสอบให้เนาะ บอกยายแล้วยายเขาบอกว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าไปที่บ้านนะครับยายจะรู้สึกยังไงนะครับผม ตัวข้างล่างกระสอบของน้านะครับของยายแปลงหนึ่งนะครับ
ยังไง
ยังไงนะหนึ่งใส่เทใส่นู้นก่อนบ่ เทใส่พลานก่อนบ่
ยกเราเอาในนู้นเอามาวางโปะ
เออ
เอา เส้นพูดน้อย
จำเรียงจำเด้ออย่าจิตรไอ้เจ้าไปตามเดือด
เดี๋ยวช่างจะไปเอามาเองนะครับผม ไป ชวบ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ อ๋อ ทีนี้ก็กลับไปเอาตัวเหลือนิดหน่อยเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะได้สักกี่กระสอบนะครับ โอ้เสมอขีดพอดีนะครับ แรง ไหนนมัดมาบะมารอยกเอาเด้อ
เอาถึงนู่นไหมถึงกรุงเทพไหม
ฮะ ถึง
ถึงทุกที่ไหม
เดี๋ยวจับให้เดี๋ยวจับให้ โอ้เรื่องเอาพร
เอามองมองมอง มองตา
เต็มละเต็มเลย โอ้เอาไปในยายยิ้มแก้มปีเลยนะครับแบบนี้นะครับ เกินคาดนะครับ
เอามาเก็บเลย
โอ้โห
เอามา
เอากลางเดือน เอากลางเดือน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอดี
โอเคนะครับผมหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็
ไป20 กว่า
นี่นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านต่อนะครับ ว่าตะพอนตักที่ไหนเนี่ยตักหน้าบ้านบ่
น่ะ
ตรงนั้นเลย
ตักบ้านอาท่งบ่
ตากไอ้ศาลา
ตักสลา
แต่ตามคนนี้คนนี้เดินบ้านบ่
โอเคนะครับก็ เดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านนะครับ
แต่กระเป๋าเขาแท็กเอา